โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของสคริปต์ map Fisch กันอีกแล้วนะครับก็สคริปต์ในวันนี้จะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ก่อนแรกก็เปิดตัวรันขึ้นมาแล้วก็รันในส่วนของสคริปต์ไปได้เลยนะครับผมคลิปในวันนี้ก็จะมีชื่อว่า Average Hub นั่นเองนะครับหน้าต่างสคริปต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเมนูฟังก์ชันก็จะมีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม fish ต่างๆนะครับผมแล้วก็การขายปลาอัตโนมัตินะครับผมการ teleport นะครับแล้วก็ ghost dupe นะครับ ghost dupe คืออะไรก็คือการตกปลารอบเดียวให้ได้ปลาหลาย ๆ ตัวนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถปรับแต่งธีมสคริปต์ได้ด้วยนะครับผมมันก็จะมีแบบหลากหลายสีแบบนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอน dupe แล้วกันนะครับในส่วนของการ dupe ปลาเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องมีก็คือเบ็ดใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นเบ็ดตัวนี้เลยนะครับที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้นะครับผมก็เบ็ดตัวนี้ราคา 750,000นะครับเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องมีนะครับหลังจากนั้นก็ไปที่เมนู ghost dupe แล้วก็เปิด spawn road แล้วก็ player lag ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็มันก็จะมีเงาโผล่ออกมาแบบนี้นะครับผมยิ่งเปิดนานนะครับผมเงาก็ยิ่งเยอะนะครับแล้วถ้าเงาเยอะเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้เกมของเรา lag มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมไปลอง test หลังไมค์มาแล้วเนี่ยเงาประมาณ100กว่าตัวนะครับผมบอกเลยนะว่าเล่นแทบไม่ได้นะครับก็คือ lag มากๆนั่นเองนะครับผมไม่แนะนำให้เงาเยอะเกินไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาลอง auto farm ที่เกาะ The Depths ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเกาะนี้เนี่ยมันตกปลาได้ดีมากนั่นเองนะครับก็ไปที่เมนู Fishing นะครับผมแล้วก็เปิด auto cast อันที่2นะอันแรกผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับผมเปิดอันที่2นะแล้วก็ auto check แล้วก็ auto cast ได้เลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ปล่อยให้มัน auto farm ไปได้เลยนะครับผมนี่นะการ dupe ปลานะครับผมเราจะได้ประมาณรอบที่3นะครับผมรอบ 1 รอบ 2 รอบ3เนี่ยนะอาจจะยังไม่ได้ปลาหลายตัวนะครับผมก็ปล่อยให้มันตกไปประมาณ 2-3 รอบนั่นเองนะครับผมถ้า dupe ติดนะครับผมเงาด้านหลังเราเนี่ยนะครับมันก็จะถือปลานั่นเองนะครับผมนี่นะแบบนี้เลยนะครับผมเราก็จะได้ปลามาเยอะแบบนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ